ไอบุคแบลคแมกซ์ นะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชาย สี่สิบ บวกขึ้นไปเลยนะครับผมซึ่งตัวนี้ผมแนะนำเลยเพราะว่ามีส่วนผสมของทั้งกระชายดำเกรดพรีเมียมยังมีส่วนผสมของ L-Arginine นะครับมีสารสกัดจากหอยนางรมสารสกัดจากมะเขือเทศ มีสารสกัดจากพริกไทยดำมาเสริมและสร้างนะครับดูแลสุขภาพของผู้ชายอย่างเรานะครับผมครบทุกระบบเลยนะครับช่วยเรื่องระบบการหมุนเวียนของเลือดนะครับขยายหลอดเลือดของเราให้เลือดนี่หมุนเวียนได้ดีขึ้น นอกจากนั้นนะครับยังช่วยลดคอเลสเตอรอล แอล ดี แอล นะครับให้เราได้อีกด้วย มีโกรทฮอร์โมนนะครับถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว และที่สำคัญนะในเรื่องของสุขภาพของผู้ชายนั้นสิ่งที่ลืมไม่ได้เลยก็คือเรื่องสมรรถภาพทางเพศ นั่นก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันทำให้เรานะครับผมตื่นตัวได้เร็ว ตื่นตัวได้นานนะครับและฟื้นตัวเร็วทำให้เรานั้นกระชุ่มกระชวยไม่เหนื่อย นอกจากนั้นแล้วนะครับยังทำให้ต่อมลูกหมากของเรานั้นนะครับทำงานเป็นปกติด้วย และวันนี้เรามีโปรโมชั่นมาให้นะครับผมหนึ่งกระปุกนะครับเราสามารถทานได้ถึง สามสิบ วันนะครับที่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาท หรือจะ หนึ่ง แถม หนึ่ง ไปเลยนะครับที่ราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท หรือว่าอยากจัดเต็มก็จัดไปเลยครับ สอง แถม สอง ที่ราคา สองพันสามร้อยเก้าสิบ บาท กดตะกร้าข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เพื่อให้ ไอบุคแบลคแมกซ์ มาช่วยดูแลคุณ ปลุกความมั่นใจเสริมความเป็นชายให้คุณกลับมาแกร่งกว่าเดิมครับ